สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมามา
คนเด้อมา
หมู
กระดูกหมู
กระดูกหมูทอดตะไคร้
ต่ำมะโทพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงค่ะ
พัก พักเป็นธาตุ พัก
มาจ้า มาทานด้วยกันค่ะข้าวเหนียว
นี่เลยพี่น้องจิ้มก่อน
มามา
ใช่
มาค่ะกินด้วยกันทุกคน
เดี๋ยวก่อน
ลงมือเลยค่ะ
จัดพี่น้อง วันนี้กินสามคน ฮ้อนพี่น้อง
วันนี้อากาศร้อนมาก
อืมของสาย
นั่งผิดที่
อืมใส่มือ
มือเขาเบิ่งกับมือแล้วพ่อ
ไปเลยนะ เอาหมูอ่ะ อร่อยไปหลังบ้านละเซ็ต
แมวหาย แซ่บ
เอ้ยเอา เอาเลย เอามะม่วงอ่ะไปเลยได้
โอ้ ครับ
เดี๋ยวเอาแมวมาทอดซะเลย
ไปจับแมวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะไปจับแมวก่อน ยุ่งมาก
อืม
ดูสิเนี่ยมันยุ่งมากจะกินข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ย
มันจุ้งจริง มันไม่ความจุกับพี่น้องไหมเพิ่น แพ้พี่น้องเลย เห็นแล้วมันเราไม่เหมือนส้มตำตำมาโทษ
มาแล้วจ้าลูกไม้นั่งไม้จับแมว
อืม
ต้นพี่น้องเลย กำลังต้น ต้นจริงๆ
กำลังแซ่บ
อืม
ค่ะ
แซ่บพี่น้อง อุ้ยเท่านี้
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ลืม มันจะคุยกัน
กำลังคุยกันอัน เรื่องความร้อนเนอะ
มันหอน
เยอะกินเลยได้ผักมันเกิดมา
ขาดไฟละแตะเลย
ล้างเมื่อวานนี้เสร็จแล้ว
เปิดเนาะ
อืม เรื่องของสมมติเราซื้อมาประตูตลาด
หอนคักหอนแหน อืมแซ่บ
อ๋อละจ้ะ
นี่เผ็ดมันเผ็ด
ถ้าเพชรสามมากเลยเพชร
เผ็ดพี่น้อง
สามมากไอเด็กสามเย็บ
ครับ ครับได้
เอาไปยังแซ่บ
หลายคนแซ่บพี่น้อง คนเดียวมีแซ่บไหม
มามามา กำลังละเมิดเลยเนี่ย เอามันเมิดแล้ว
ก็ คุยเรื่องความหอน คุยเรื่องบ้านไม่ง่ายพี่น้อง ของหอนกันเขา เขาไม่แอร์ เอาร่างเครียด ช้างมีติดแอร์เฮ้ยพี่น้อง
กินคำเด้อแน่นล่ะข้าวเหนียวเห็ดแล้วพี่น้อง สิบคำแล้วก็เดี๋ยวมาถึงแล้ว
อืม
ก็เลยอยู่หึงเรามาเนี่ย
มดมือ
อยู่ได้ทั้งวัน
นานๆกินที่แซ่บ
แซ่บนั่นเอง เพิ่นย้องกินเพิ่นทีเฮาเพิ่นโคเพิ่นฮอนอิ่มแล้ววันนี้
ไปแล้วค่ะ
เอิดเติด
ไปแล้วเด้อ
หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย
ฮ้อนไปแล้วเด้อ
วันนี้อร่อย
แซ่บ แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า